สวัสดีครับ ชัดเจนพันธุ์ข้าวครับผม วันนี้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะครับ การเจริญเติบโตของข้าวน่านห้าเก้านะครับ เป็นข้าวเหนียวหอมต้นเตี้ยนะครับ เป็นข้าวไวแสงนะครับ หรือง่ายๆก็คือข้าวนาปีนะครับ ก็ปลูกได้ปีละครั้งเนาะนะครับ แต่ถ้าบางท่านอยากเอาไปปลูกนาปังก็เอาไปลองดูนะฮะ แต่ว่าต้นมันต่ำเตี้ยมากแล้วก็ผลผลิตอาจจะไม่ได้ดั่งใจเนาะนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูนะครับว่าการเจริญเติบโตของข้าวไปถึงไหนกันแล้วเนาะ หลายท่านก็ติดตามอยู่ทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ก็ตอนนี้อายุข้าวได้ประมาณ เกือบร้อยวันแล้วนะฮะ นับจากวันที่แช่ข้าวนะครับ เก้าสิบ กว่าวันนะครับ เก้าสิบ กว่าวัน เกือบจะร้อยวันแล้ว ช่วงนี้ก็ น่าจะเป็นช่วงที่ กำลังจะเข้าสู่ การตั้งท้องเนาะนะครับ ลำก็เริ่มกลมแล้วนะฮะ นะฮะ ท่านมาดูนะครับ นะครับ ลำนี้คือ เริ่มกลมแล้วนะฮะ นะครับ อวบอวบสวยเลยนะฮะลำนะฮะ นะฮะนี่ฮะ ลำก็จะประมาณนี้นะครับ เริ่มกลมแล้วก็ ใกล้จะแทง ช่อดอกแล้วล่ะนะฮะ เอออันนี้คือใบธงเนาะ นี่ใบนี้คือใบธง ใบสุดท้ายก่อนที่จะแทงดอกนี่ นะครับ ตัวนี้นี่ครับ นี่คือใบธงกำลังจะงอกออกมาแล้วนะฮะ มีติ่งๆออกมาแล้วนะฮะ ท่านจะเห็นนะฮะ นะครับ ก็ ก็จะประมาณนี้ครับ ผมก็ รอใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยรับรวงนะครับ ใส่ปุ๋ยรับรวง ก็จะวางแผนใส่จะประมาณพรุ่งนี้นะฮะ วางพรุ่งนี้ช่วงบ่าย นะ ก็จะประมาณนี้ครับ ระยะแตกกอก็ เต็มที่แล้วครับปีนี้ก็ถือว่าเข้าเป้านะฮะ นะครับมาดูอีกแปลงหนึ่งครับมาดูอีกแปลงหนึ่งอีกแปลงหนึ่งก็จะ ประมาณนี้ครับ มีจุดที่ว่างโบไปบ้างนะครับเพราะหญ้าก็ นะครับเนาะ เยอะมากปีนี้หญ้าแรงมาก นะครับแต่ว่า ก็ลงทุนถอนครับ หมดไป สองหมื่น นะครับ เป็ดเสร็จ สองหมื่น นะครับถอนหญ้าเก้าไร่นะครับ <laughs> ปีนี้ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ฮะ นะครับ ก็จะแตกกอประมาณนี้ครับแตกกอก็คือถึงจุดระยะสูงสุดแล้วล่ะฮะ แตกกอสูงสุดแล้ว นะครับใบก็ตั้งตรงนะฮะใบก็ชี้โดเดเลยนะฮะ ไม่ไม่ค่อยเห็นใบโค้งเนาะ ก็ยังมีบ้างครับจุดที่เป็นใบโค้งๆนะครับไนโตรเจนเยอะเกินไป นะครับก็มีบ้างเป็นบางจุดนะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับภาพ โดยรวมของแปลงก็ ถือว่าดูดีนะครับดูดีดูดีใช้ได้ นะครับ นะครับ แต่กอแบบนะนะครับ ยี่สิบสามสิบอัพนะครับแต่กอแต่ละกอนะครับ ทำการดำด้วยรถนะครับ รถปักดำนะครับ ไปดูอีกแปลงหนึ่งครับอีกแปลงหนึ่งแปลงติดเถียงนาเนาะ ตอนนี้ก็ เเดินเก็บ ข้าวที่มันหลุดพันธุกรรมนะครับ คือหน้าที่หลักเนาะ ข้าวที่มันสูงโดเด สูงไม่เท่าเพื่อนก็ต้องเดินเก็บเดินเกี่ยวเดินถอนออกนะครับ อันนี้ก็ ทำไปเรื่อยๆครับตั้งแต่ระยะแตกกอมาแล้วนะฮะระยะ ปักดำมาใหม่ๆถ้าตัวไหนมันสูงไม่เหมือนเพื่อนสีไม่เหมือนเพื่อนก็ต้องเก็บออกนะครับ นะครับ สภาพ โดยรวมของแปลงนะครับข้าวอายุเก้าสิบกว่าวันนะครับเกือบร้อยวันนะครับ อยู่ในระยะตั้งท้องนะครับ ตั้งท้องกำลังที่จะออกรวงในอีก นะครับประมาณเดือนหน้านะครับ อยู่แล้วนะครับ ออกรวงน่าจะประมาณเดือนหน้านะครับ เดือนตุลาเนาะ ก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวให้ทุกท่านได้ชมครับ ครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คือข้าวที่มันหลุดพันธุกรรมเนาะนะครับนะครับ ที่ปลายนิ้วผมชี้อยู่ตรงนี้ครับ มันจะสูงโดเดขึ้นมาไม่เหมือนเพื่อนนะครับ แล้วก็ลักษณะของสีนะครับก็จะไม่เหมือน นะครับ พวกนี้ก็ต้องเก็บออกครับไม่เสียดายนะครับไม่เก็บไม่ปล่อยให้ไว้เป็นให้ให้เป็นเมล็ดเนาะ เพราะว่าอาจจะมีการปลอมปนกับข้าว ข้าวน่านห้าเก้าของเราได้ ถามว่ามันคือข้าวปนไหมมันก็น่าจะเป็นข้าวปนนั่นแหละครับ นะครับไม่น่าจะไม่ทราบว่าปนมายังไงหรือไม่ไม่ก็เป็นข้าวหลุดพันธุกรรมนะครับ เพราะว่าต้นมันก็ไม่สูงสูงชัดเจนจะไม่จะใช่คกหกต้นสูงก็ไม่ใช่ จะเป็นต้นข้าวเจ้ามันก็ไม่ใช่ครับ นะครับเป็นต้นข้าวเตี้ยนี่แหละครับแต่ว่าเตี้ยไม่เหมือนเพื่อนเตี้ยเตี้ยไม่เท่าเพื่อนนะครับ สูงกว่าเพื่อนเกินไปก็ต้องเอาออกนะครับสำหรับต้นนี้ เดี๋ยวผมก็จะมาเอาออกนะฮะ ก็จะมีอยู่ล้อมแหลมนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ต้องเดินเก็บให้หมดทุกกอนะครับเอาออกทั้งกอนะครับเอาออกทั้งกอ นะครับเอาออกทั้งกอ นะครับอย่างแปลงนี้ก็จะเป็นกอนี้ครับ ก็จะมีกอนี้บ้างล้อมแหลมนะฮะเนี่ยฮะมองไปก็เห็นชัดเจนนะครับเนี่ยกอนี้ครับ นะครับเรามองด้วยตาเปล่านะครับเนี่ยครับใบเขาสูงกว่าเพื่อนนะครับ อันนี้ก็แล้วก็เขียวเขียวไม่เท่าเพื่อนครับเขียวจะออกเขียวอ่อนๆแล้วก็ต้องถอนออกหรือว่าเกี่ยวออกนะครับ ก็ภารกิจผมช่วงนี้ก็จะเป็น ให้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยครั้งสุดท้ายแล้วก็ เก็บข้าวที่มันสูงโดเดไม่เท่าเพื่อนออก นะครับ สีไม่เหมือนเพื่อนก็ต้องเอาออกนะครับ จะประมาณนี้นะครับ สภาพแปลงโดยรวมนะครับ ก็ปีนี้ถือว่าเข้าเป้านะครับสำหรับน่านห้าเก้าปีนี้ ใช้ได้เลยนะฮะ ก็มารอลุ้นผลผลิตกันฮะว่า ช่วงที่เก็บเกี่ยวนั้น นะครับจะได้ข้าวแห้งสักกี่กระสอบเนาะ ผมนับเป็นข้าวแห้งนะครับ ทาง ภาคกงภาคกลางทางภาคอื่นก็อาจจะเป็นข้าวนับเป็นข้าวสดเนาะ ได้ไร่ละตันไหมได้ไร่ละตันไหมท่านก็ถามมานะฮะ ถ้าข้าวสดนะไม่มีปัญหานะฮะไร่ละตันนี่สบายนะครับ นะแต่ผมนับเป็นข้าวแห้งเนาะนะครับ ข้าวสดนี่คือยกไปขนไปลงสีเลยจบ แต่ผมต้องเอามาตากให้มันแห้งครับลดความชื้นลงให้ได้มากที่สุด โซนข้างล่างจะดินดีหน่อยนะครับใบก็จะโค้งๆหน่อย นะครับใบก็จะเยอะจะใหญ่หน่อยนะครับ ดินดีแล้วก็เป็นที่ลุ่มนะครับ นะครับใบจะใหญ่มาก กอจะแบบไม่ต้องพูดถึงครับกอเนี่ย สามสิบอัพ นะครับ โอเควันนี้ก็ มาอัปเดตทุกท่านที่ชมครับ นี่ครับ น่านห้าเก้าครับ ข้าวเหนียวหอมต้นเตี้ยไวแสง เป็นข้าวนาปีครับ ตัวใหม่ล่าสุด เหนียวนุ่มหอมกินอร่อย กินจนลืมปิดกระติบข้าวไปเลยแหละฮะ นะฮะอ้วนเอาอ้วนเอาฮะ เบาหวานก็พุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดนะครับ โอเคเนาะนะครับ มาดูอีกแปลงนึงฮะแปลงสุดท้าย แปลงนี้จะ ดินดีที่สุดนะครับ ปีที่แล้วทำสถิติไป พื้นที่หนึ่งไร่ตรงนี้นะครับได้ข้าวแห้งอยู่ประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบสาม กระสอบนะครับ ข้าวสี่สิบสอบก็ แปดร้อยกว่าโลครับ นะครับ สอบละยี่สิบกว่าโลนะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าโลนะฮะ นะครับถ้าเป็นข้าวสดนะก็คือตันอัพตันสองเลยนะฮะ ตันหนึ่งตันสองเลยนะครับสบายๆนะครับแปลงนี้นะครับมาลุ้นกันครับว่าปีนี้จะได้เท่าไหร่ นะครับ โอเค อัปเดตความเคลื่อนไหวทุกท่านได้ชมเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ตอนนี้อายุได้ร้อยเกือบร้อยวันนะฮะเก้าสิบกว่าวันเกือบจะร้อยวันแล้วนะฮะ เดี๋ยวประมาณแบบสักร้อยสิบร้อยยี่สิบเดี๋ยวมาให้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ